มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีตำถั่วพี่น้อง อาหารวันหยุด โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง คำข้าวจ้ำเป๊ะๆเลยพี่น้อง แซ่บหลายเด้อ เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นกิน แซ่บ ของมักพี่น้อง ตำบักถั่ว อาหารบ้านๆของเฮาเนาะ บ่ลืม มีปิ้งปลาพร้อม ปลาหยังอันนี้พ่อใหญ่ ฮะ
ปลาปาก
เขาเอิ้นปลาปาก ปิ้งปลาแล้วก็กบนำพี่น้อง เบิ่ง แซ่บหลายพี่น้อง ของมักเพิ่น โอ้โห แซ่บแฮง มีส้มมีแหนมนำพี่น้อง ปิ้งปลากับตำบักถั่วนี่คือสุดยอดเลยพี่น้อง อาหารบ้านๆของเฮาเนาะ กินแนวใดก็บ่เปิดบ่เบื่อพี่น้อง แซ่บคือเก่า อันนี้ปิ้งกบ ขากบพี่น้อง ขากบ แซ่บหลาย จะเอาขาให้ข่อยบ่ ให้ข่อยกินขามันบ่ แพงเมียอยู่บ่ <laughs> แพงเมียพี่น้อง เพิ่นว่าให้กินขามัน เพิ่นกินหัวมันพี่น้อง ให้เมียกินว่าซะ ขามันให้เมียกินนะจ๊ะ แซ่บหลายพี่น้อง ปิ้งกบกับตำบักถั่วนี่เข้ากันคักพี่น้อง ตำบักถั่วก็แซ่บแซ่บ รสจัดแฮงพี่น้อง ปิ้งปลาเข้ากัน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บ คำข้าวจ้ำเป๊ะๆเลยพี่น้อง กินหลายๆพ่อใหญ่ มื้อหยุด มื้อเฮ็ดงานแล้วกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง มื้อหยุดน่ะกินข้าวแซ่บ กินหลาย เพราะว่ามันมีเวลาเต็มที่เนาะ มื้อใดเฮ็ดงานแล้วกินข้าวบ่เต็มที่เลยพี่น้อง กินข้าวแบบบ่เต็มที่เนาะ เพราะว่าเฮาฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้าเนาะ มื้อนี้เฮาก็กินแบบอยากหยังก็กิน อาหารบ้านๆ สู้ของอาหารบ้านๆของเฮาบ่ได้พี่น้อง อาหารหยังก็อย่าเนาะ ตำถั่ว ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา เข้ากันคักพี่น้อง ปิ้งปลาแซ่บๆ